ครับผมวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวานะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้ก็ยังมีลูกค้าบริการแกลบดำและก็เปลือกมันนะครับ กำลังตักตอนนี้ปลายทางอยู่ที่กระสังนะครับ วันนี้ เจ้าของขอจัดเป็นหนึ่งพ่วงเพราะว่าแกเคยสั่งแล้วก็ว่าใช้ดีก็เลยสั่งรอบสองต่อนะครับ บอกว่าไม่มีเวลาตอนแรกผมว่าจะส่งหลังปีใหม่แต่ว่าแกว่าแกไม่ว่างปีใหม่ทางนู้นไม่ว่างผมก็เลย โอเคจัดให้ วันนี้ให้ลูกน้องพิเศษครับวันนี้ ลูกน้องก็ว่าว่าจะรับจ็อบอยู่ นี่ครับปุ๋ยแกลบดำรีบจับรีบจองเลยครับใครที่ยังไม่มีปุ๋ยอินทรีย์ หรือว่าสารปรับปรุงดินครับตัวนี้แนะนำเลยครับใช้ดีมากครับ ปลายทางที่อำเภอกระสังนะครับ สั่งไปสามสิบตันคูณไปที่สี่ร้อยบาทตอนนี้ตันละสี่ร้อยบาทนะครับ ติดต่อเบอร์โทรได้ที่ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ ห้า แปด ห้า สอง แปด หรือว่าติดตามในช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดได้นะครับ ว่า วันนี้ไปส่งที่ไหนอะไรยังไงนะครับ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงราคา หรือ การเคลื่อนไหวอะไรก็เปิดดูได้นะครับชมได้นะครับนี่ครับ นี่ลูกค้าใส่ สั่งไปสามสิบตันนะครับ โอเคครับวันนี้ ปุ๋ยงามๆเลยครับ สารปรับปรุงดินอย่างดี ราคาถูกๆอย่างนี้ไม่มีในโลกนะครับ ปีใหม่ก็ยังไม่ได้หยุดนะครับยังรับจ็อบอยู่ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ สั่งได้นะครับตามเบอร์โทรที่ผมแจ้งไว้แล้ว โอเคครับวันนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดด้วยนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดี ร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะครับ โอเคครับวันนี้คลิปสั้นๆนะครับสวัสดีครับยามเช้าครับ